บรรยากาศบ้านข่อยพี่น้อง นกหลายหลายขขนาดอยู่ในบ้านเด้นี่ เสียงนกเสียงกา พุ่น พุ่น หลายเป็นตะนาย บรรยากาศพูดถึงว่านกเนาะมันสิไปอยู่ในป่าในดง แต่ว่าอยู่นี่ นกกลับมาอยู่ในบ้านเด้อพี่น้อง มันอยู่ไกลคนมันจังมา จังมาเสียชีวิต อันนี้คือความคิดของของของคนไทยเองเด้อพี่น้อง พออย่างที่ <coughs> พอมามันอยู่ไกลคนแล้วคนก็บ่กล้ากินแม่นบ่ล่ะ คันไปอยู่ในป่าคนก็สิ พู้นน่ะ เพราะว่าหยังติ คน เนี่ยนี่เห็นบ่มันมาอยู่ใต้หลังคานี่พี่น้องเห็นบ่นี่ น่ะ นั่น พุ่นบินออกบินเข้า ยามกลางคืนแต่ว่าเพิ่นเวลาเพิ่นนอนเพิ่นสิไปนอนอยู่ต้นไม้ ต้นไม้หม้องนั่น ต้นไม้ต้นนี้พี่น้อง หลายเป็นพันมัน นะ ยามมื้อเช้าก็สิบินออกจากห้างมันมาอยู่ในแถวนี้ล่ะ นั่น นั่นต้นหนึ่งอ่ะ ยามมื้อคืนว่ายามมื้อแลงว่าแม่นยามมื้อคืนพี่น้อง ยามมื้อแลงนี่เพิ่นสิบินเข้าเพิ่นสิจอกแจ๊กจอกแจ๊กเสียงดังดัง หลายเป็นตาหน่าย เห็นบ่ นั่งอยู่หลังคาของหมอกแขกแมก บิน บินไปจับมัน พุ่น บินจอกจอกแจ๊กแจ๊ก อันนี้คือคือเสียงเพิ่นเงียบคันยามมื้อแลงสิหลายกว่านี้ เดี๋ยวสิย่างไปเบิ่งไอ้ แล้วแต่ว่าตอนเช้านี่สิมีบ่ ปกติยามมื้อแลงเพิ่นสิเฮาย่างไปจั่งซี้เพิ่นสิอยู่หน้าบ้านแถวนี้ล่ะเพิ่นสิบินบึ้มออก ตอนนี้บ่มีแล้วนู่น เหลือบ่กี่โต เพิ่นสิบินเพิ่นสิบินลงมาเอาหญ้าเอาหยังอยู่นี่ล่ะ นะ สิสั่นจักหน่อยบ่ได้เอาไม้เซลฟี่มาพี่น้อง มันใกล้คนแล้วมันก็ เนาะนกมันใกล้คนแล้วมันก็ปลอดภัยนะ นี่ต้นนี้ล่ะสองสองสามต้นนี่ล่ะที่พาเพิ่นนอนยามมื้อคืนน่ะ มื้อหลังมื้อหลังสิถ่ายไอ้ตอนเย็นๆให้เบิ่งเด้อพี่น้องคันมีโอกาส ถ่ายให้เป็นเบิ่งบรรยากาศตอนเพิ่นเข้ารังเนาะ นก ตอนนี้เพิ่นสิออกหากิน ออกหากินออกหาเหยื่อ บางตัวก็เฮ็ดรัง บินลงมาเอาหญ้าแถวนี้ล่ะ จิกเอาหญ้าแล้วก็เอาขึ้นไปทำรังอยู่ รังหลายอยู่ในนี่ ทั้งนก นกเอี้ยงเด้อยู่เทิงนี่พี่น้องเห็นบ่ จับอยู่ข้างบนสูงสูงพู้น เดี๋ยวสิซูมให้เบิ่งสิเห็นบ่ เห็นบ่พี่น้อง เห็นบ่น่ะ น่ะ อยู่บนกอไผ่ นกเอี้ยงสิมีประมาณสามสี่ตัวนี่ล่ะ ทั้งนกเอี้ยง ทั้งนกอัน นกอิหยัง นกกระปูดบ่ เพราะว่ามันสีน้ำตาลนะพี่น้องมันอยู่ในนี้ ยามมื้อแลงพู้นจั่งสิเห็นหลาย คลิปนี้ก็สิลงไว้ส่ำนี้ซะก่อนเด้อค่ะ ขอบคุณหลายๆที่เข้าชมคลิปเด้อพี่น้อง เอาบรรยากาศอยู่ในบ้านมาให้เบิ่งเสียงนกเสียงกา ขอบคุณหลายๆจ้า